สวัสดีพี่น้อง FC ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหัวเทียนกันสักนิดนึงกับอาการของหัวเทียนบอดนะครับ หรือว่าหัวเทียนหมดสภาพนะครับ เมื่อเราพูดถึงหัวเทียนเนี่ยนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญต่อ เสถียรภาพของตัวรถมีความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบจุดระเบิดนะครับ รถจะวิ่งดีไม่ดีจะทนทานไม่ทนทานจะจุดระเบิดตรงรอบหรือไม่ตรงรอบนะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับหัวเทียนด้วยนะครับ เอาละนะครับทุกท่านเรามาดูหัวเทียนหัวนี้กันนะครับ ทุกท่านที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ที่เราได้นำมาเสนอให้กับพี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับ หัวเทียนหัวนี้เราจะสังเกตได้นะครับ ว่าไอ้เขี้ยวงองอเนี่ยนะครับไอ้เขี้ยวงองอเนี่ยเห็นไหมมันบางลงไปนะครับ มันบาง และมันก็เกิดเป็นช่องว่างเกิดเป็นความห่างมากกว่า 1.5 มิลลิเมตรด้วยซ้ำไปเห็นไหมสาเหตุที่เขี้ยวหัวเทียนมันห่างนะครับ ก็คือไอ้เขี้ยวตัวบนงองอมันก็สึกลงไปด้วยนะครับ ไอ้แกนกลางแกนทองขาวนะครับ มันก็ ว่าง่ายๆว่ามันก็สั้นลงไปตามอายุการใช้งานเนาะนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างเกิดเป็นความห่างนั่นเองนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับเมื่อหัวเทียนของเราเกิดเป็นช่องว่างห่างนะครับ ไฟมันกระโดดไปลงกาวไม่ถึงนะครับรถจะมีอาการวูบสะดุดในช่วงความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สะดุดน้อยๆนิดๆนะครับ พอรู้สึกแต่ว่ารถก็ไม่ดับรถสามารถไปต่อได้นะครับ อันเนื่องมาจากระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนนั่นเองนะครับ ทุกท่านนี่แหละนะครับ ปัญหาที่ได้เจอปัญหาที่นำมาแนะนำพี่น้อง FC ในวันนี้นะครับ ซึ่งนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นเป็นประจำ ทีนี้นะครับเมื่อเราพูดถึงระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนนะครับ ระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนก็จะเบอร์ไหนก็จะห่างแค่นั้นนะครับ สมมุติว่าหัวเทียนเบอร์ 6 ก็จะห่าง 0.6 มิลลิเมตรนะครับ เบอร์ 8 ก็จะห่างอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนนะครับ ทีนี้นะครับเราเอาหัวเทียนมาเปรียบเทียบกันเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไอ้เขี้ยวงองอนะครับ มันความโตมันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ไอ้แกนทองขาวนะครับ แกนที่ไฟกระโดดนะครับ มันยาวต่างกันถูกต้องไหมนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึงอายุการเปลี่ยนถ่ายของหัวเทียน หัวเทียนมีอายุ 8,000 ถึง 12,000 กิโลเมตร แล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ไปเปลี่ยนตามอายุการใช้งาน อาจจะทำให้การจุดระเบิดสเปะสปะจุดระเบิดไม่ตรงรอบ อาจจะทำให้เกิดการจุดระเบิดช้ากว่ากำหนด ถ้าจุดระเบิดไม่ตรงรอบนะครับ ที่ผู้ผลิตที่โรงงานผู้ผลิตกำหนดมา มันจะทำให้รถของเรามีเสียงดัง มันจะแพ้จุดหมุนด้วยนะครับ เพราะว่ามันจุดระเบิดไม่ตรงตามรอบนั่นเองนะครับ อาจจะแพ้ก้าน แพ้สลักปลายก้านนะครับ มีเสียงดังที่หัวลูกสูบด้วยนะครับ ก็เอาไปพิจารณาเปลี่ยนถ่ายตามที่แนะนำก็แล้วกันครับ